ตั้งใจกินสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตั้งใจกินพาพี่น้องมากินตำซั่วกับหมูกรอบจ้ะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องมื้อนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะคุณสามีเพิ่นทอดหมูกรอบให้ ตั้งใจกินขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกิน มาค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกันค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ คำแรกขอ กินส้มตำก่อน มาค่ะแซ่บๆคำใหญ่ๆนำกันค่ะ แซ่บ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หมูกรอบค่ะ พันกับ ขนมจีน มาเด้อค่ะ คำใหญ่ๆไปนำกันค่ะ อืม <laughs> คือเก่าค่ะส้มตำใส่พริกผัด หอมแซ่บดีคักค่ะ ผักทอดกรอบๆจ้ะ พันใหม่ค่ะ เมื่อกี้คำใหญ่ไป ขนมจีนพันหมูกรอบค่ะ กรอบแซ่บ พริกหวาน อืม ดีเจตา ดีเจหนา มาค่ะ คำใหญ่ๆค่ะ อีกแล้ว มะเขือเทศค่ะ แซ่บมาก มะระพันขนมจีนจ้ะ เผ็ด แซ่บลงโตเข้ากันคักจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิป ถ้าคลิปนี้กินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยกินบ่ม่ามกินเสียงดังก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับตั้งใจกินนำแน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ